สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่องน้องเศรษฐีพารวยทุกทุกท่านครับ บ่ได้ลงคลิปมา โอ้ยหลายสิบมื้อแล้วครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มีเวลา พาพี่น้องมาเบิ่งงัวม่านครับผม งัวม่านนี่หมายถึงว่าผสมผ่านรอบมาแล้วนะครับ ผ่านรอบมาแล้วแม่ใหญ่ตัวนี้ ผสมผ่านรอบมาแล้วนะครับ ถ้านับเป็นเดือนก็ได้ เข้าเดือนที่ห้าแล้วได้พี่น้องนี่นะครับเข้าเดือนที่ห้าแล้วนะครับ เข้าเดือนที่ห้าแล้ว ลักษณะอาการเป็นจังไดแน่นะครับผม <coughs> ของงัวที่ สี่เดือนห้าเดือนนะครับถ้าผสมติด อันดับแรกที่เฮาสังเกตนะครับที่เฮาเบิ่งนะครับผม คืออวัยวะเพศเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับไปเบิ่งใกล้ๆครับ อวัยวะเพศเพิ่นเนี่ยเห็นบ่ ถ้างัวผสมผ่านนะครับสี่เดือนห้าเดือนนะครับ หมายถึงว่าที่ติดแล้วนะ สังเกตอวัยวะเพศเพิ่นดีๆนะครับผมพี่น้อง มันจะเหี่ยวมันจะหดนะครับเหี่ยวลงหดลงนะครับ แต่ลูกเพิ่นกินนมเนี่ยเห็นบ่ลูกเพิ่นกินนมนี่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้กินปานใดเด้อันนี้คือคืองัวที่ผสมแล้วติดนะครับผม นะครับ วิธีการสังเกตนะครับงัวบ้านๆเฮานะครับ ง่ายๆก็คือว่าเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับผมพี่น้องนะครับถ้าผ่านรอบมาแล้วนะครับผ่านรอบแรกรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหก จนมาจนสามเดือนแล้วนะครับสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะ ให้เบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นนะครับ งัวถ้าผสมติดนะครับอวัยวะเพศจะเหี่ยวจะหดจะแห้งลงนะครับที่บ่เต่งบ่ตึงนะครับพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีลูกอยู่ก็ บ่ค่อยอยากให้ลูกกินนมนะครับให้กินอยู่แต่ก็ บ่ให้กินแบบเต็มที่นะครับ จะมีการถีบออกจะมีการส้นออกแน่นะครับผม นี่คือคือ สังเกต ภายนอกนะครับของงัวที่ผสมติดแล้วนะครับ นี่ลูกเพิ่น <laughs> วนกินนมแม่ เขาบ่อยากให้กินก็ทำเป็นเล่นกับแม่บัดนี้หยอกเขานะครับ นี่คร่าวๆครับพี่น้องนะครับ คร่าวๆคือว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบบบ่ละเอียดนะครับเบิ่งแบบบ้านๆเบิ่งแบบภายนอกเขานี่นะ นะครับ คือหนึ่งน่ะบ่อยากให้ลูกกินนมนะครับถึงให้กินก็บ่ให้บ่ให้บ่ให้กินแบบ คือแต่ตอนน้อยๆนะก็ยังมีการเตะการถีบออกนะครับแล้วก็สองอวัยวะเพศเพิ่นนี่แหละพี่น้องเห็นบ่มันจะเหี่ยวลงนะครับเหี่ยวลงนะครับ เหี่ยวลงบ่ตึงบ่ ใหญ่นะครับ งัวเนี่ยถ้าแม่นอวัยวะเพศเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะครับถ้าผสมติดแล้วนะมันจะไปตึงช่วงเดือนสุดท้ายเด้อพี่น้องช่วงเดือนสุดท้ายที่จะออกนะ ช่วงเดือนสุดท้ายที่จะออกลูกนะครับ นั่นแหละช่วงนั้นถึงจะตึงนะครับแต่ถ้าผสมติดแล้วนะครับมันก็จะเหี่ยวไปเรื่อยละนะครับเหี่ยวไปเรื่อยนะครับเพราะว่า มันบ่มีอาการขึ้นบ่มีอาการเป็นสัดนะบ่มีอาการกับสัดอวัยวะเพศก็บ่บ่บวมบ่แดงนะครับพี่น้องนี่คือการสังเกตง่ายๆครับผมสังเกตงัวม่านนะครับ อย่างอื่นเป็นจั่งใดอย่างอื่นก็ เบิ่งนมเบิ่งหยังเพิ่นนะครับแต่นมเนี่ยถ้าเป็นงัวผ่านการมีลูกมาแล้วเนี่ยมันจะเบิ่งยากพี่น้อง เบิ่งยากคือว่าหยังคือว่า อ่า นมเพิ่นจะบ่ บ่ตึงนะครับ ถ้าจะไปตึงพวกนี้ก็จะไปตึงช่วง ช่วงใกล้คลอดนะครับพี่น้องช่วงใกล้คลอด นะครับประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนมเพิ่นจะตึงนะครับอวัยวะเพศเพิ่นจะตึง นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือถ้าผสมติดแล้วก็ ถ้ามีลูกก็บ่อยากให้ลูกใกล้เท่านั้นละพี่น้องนะครับบ่อยากให้ลูกใกล้บ่อยากให้ลูกกินนมนะครับถึงให้กินก็บ่อยากให้กินแบบ คือแต่ก่อนนะก็มีการเตะการส้นออกเรื่อยนะครับผมนี่สังเกตเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นดีๆพี่น้อง มันจะเหี่ยวเด้มันจะเหี่ยวลงนะครับ ยุบตัวลงนะครับผม อย่างอื่นก็ เส้นนมเส้นหยังกับ บ่ทันมีปรากฏให้เห็นปานใดดอกนะครับแต่ก็ยังมีมีให้เห็นว่าเป็นเป็นเส้นนะครับ เส้นนมเส้นนั่นเพิ่นนะครับแต่โดยทั่วไปก็ นี่ละพี่น้องนะครับเบิ่งอวัยวะเพศเพิ่นสีสันเพิ่นแล้วก็บ่ค่อยอยากให้ลูกคู่ขี้ปานใดดอกนะครับ นี่คือคือ งัวผสมติดนะครับผสมติด นะครับพามาเบิ่งกันครับผมบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งผมก็ได้ เพิ่งได้ว่างนี่ละนะครับลูกเพิ่นก็กินหญ้าดีกินนมดี นะดีที่ลูกเพิ่นก็ได้แต่เป็นเป็นงัวแม่ก็โอ้ย ถือเรียกเลย <laughs> แต่นี่ก็ถืออยู่นะครับผมเนาะนี่ก็ถืออยู่นี่ งามอยู่แต่งัวช่วงนี้ถือได้อพี่น้องนะครับงัวช่วงนี้ บ่บ่ค่อยบ่ค่อยแพงนะ นะครับถ้าจะซื้องัวเลี้ยงช่วงนี้ซื้อได้นะครับพี่น้องไปหาซื้อมาเลี้ยงได้นะครับ แต่ช่วงเอาเขาขึ้นแล้วก็ มันจะแพงไปเนี่ยเนาะแต่ช่วงนี้บ่มีหม่องผูกบ่มีหม่องไปกันอยู่แต่ในคอกหาหญ้าให้กิน มันก็งัวก็จะถูกลงแน่นะครับแต่พ่อแม่พี่น้องอยากจะเลี้ยงงัวอยากจะซื้องัวก็แนะนำให้หาซื้อไว้ได้นะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่างัวลงแน่นะครับบ่ค่อยมีราคาคือช่วงหน้าแล้งนะครับ นะครับนำมาฝากกันครับพี่น้องนะครับพอได้เว้าพอได้ คิดฮอดกันนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่นะครับผม เพื่อผมมีคลิปใหม่ๆได้มาลงได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับฟัง ไปนำกันอีกก็จะได้บ่รับบ่ได้บ่ได้ พลาดในการที่จะรับชมรับฟังไปนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้แน่นะครับผม คลิปนี้ก็ คือสิ ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเนาะเอาไว้โอกาสหน้ามาพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับผม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ